สวัสดีค่ะทุกคนเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tora Tarot วิ่ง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  วิ่ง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  มาอีกแล้วพลังงานบวกบวกวิงวิงนะคะ ก็ วันนี้มีพลังงานบวกกลมปล็อกมาตรงนี้นะคะ กลมกลมป๊อกป๊อกอยู่ตรงนี้ <laughs> ตลกดีน่ารักดีอะ <laughs> โอเค เอาพลังงานบวกมาให้อันนี้เป็นคลิปรายราศีนะ อันนี้เป็นคลิปของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ อะไรกุมนะคะ ชาวกุม สวัสดีค่ะชาวกุม คิดถึงทุกคนมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูกันหน่อยคิดถึงทุกราศีทุกท่านนั่นแหละ เออคิดถึงหมดเลย ไหนมาดูซิ พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้นะเป็น energy แบบแรนอ่าโทษเป็นเป็นพลังงานรวมนะคะ คลิปรวมๆของพลังงาน energy ความรักของกลุ่ม เปิดใจให้กว้างนะ พลังงานเป็นของหลายๆท่านนะ แล้วก็เป็น vice versa ตรงนี้ได้ด้วยทีนี้ ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z ตอนนี้เรามีโปรสุดฮอตหนึ่งเก้าเก้าที่สามถามสามข้อจบปึ้ง สวัสดีเสร็จค่ะ นะคะ แบบว่าจองแบบ คือจองวันนี้ได้คิวพรุ่งนี้แต่ว่าจำกัดนะคะ รับจองแค่สามคิวเท่านั้นต่อวัน เพราะไข่มีโปรอื่นด้วยคิวโปรอื่นด้วย ทีนี้ เอ่อสำหรับโปรที่ว่าเป็นโปรเริ่มต้นถูกที่สุดที่แบบได้คุ้มสุดคือสามเก้าเก้าเพราะว่ามันจะมีได้ทั้งไพ่นางฟ้าไพ่ความรักแถมพิเศษมากๆ เป็นไพ่หายากในการดูดวงส่วนตัวมากๆเลย แล้วก็ไพ่ที่เป็นไพ่ทาโร่สิบห้าใบพื้นดวง แล้วก็เป็นไพ่รวม แล้วก็ได้ไพ่สามคำถามฟรีด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะแบบดูแบบเฮ้ยให้คุ้มอะไรเงี้ยเริ่มสามเก้าเก้าแล้วใครที่แบบ หมอไข่รีบมากเลยค่ะ รีบมากรีบมากอะไรแบบนี้รีบมากแล้วแบบสามข้อโอเคจบอะไรอย่างงี้ก็หนึ่งเก้าเก้าใครที่ต้องการจะส่องพวกความรู้ความรู้สึก อ่าห้าเก้าเก้าส่องได้เพราะมันเป็นโปรไพ่พิเศษมากๆ เป็นไพ่หายากมากมันเป็นไพ่ที่แบบเขาไม่ได้ใช้ดูดวงส่วนตัวกันแล้วก็เออ มันมีอีกเยอะแยะเลยแหละก็ลองมาสอบถามดูนะคะไข่ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมานะขอคนที่แอดมาเพื่อมาจองคิวดูดวงนะคะแบบว่าถ้าแอดมาเพื่อแบบอย่างอื่นเช่นแอดมาเพื่อคุยหรือเพื่อมาถามอะไรอย่างอื่นหรือว่า แอดมาเพื่อแบบว่าเออ ไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของการดูดวงอะไรแบบนี้คือขอความกรุณาจริงๆเพราะว่าไพ่เอ่อเพราะว่าโทษเพราะว่า ไลน์ของไข่เป็นไลน์ส่วนตัวที่ให้กับ คนในบ้านแล้วก็กับคนดูดวงเท่านั้นนะคะขอความกรุณาด้วยจริงๆอืมแล้วเพราะอะไรให้พื้นที่คนอื่นที่เขาต้องการจะดูจริงๆค่ะเพราะมันมีกรณีที่แบบเพื่อนเต็มหรือว่าบางทีคนแอดมาไม่ได้นะคะอืม เนาะนั่นแหละ อ่าโอเค ขอบคุณทุกคนมากๆเลยทุกคนน่ารักมากนะ ก็จะมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละที่แบบว่าแบบแปลกๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ที่เหลือน่ารักน่ารักแบบอ่าเป็นเป็นลูกดวงที่น่ารักมากเลย ทีนี้เดี๋ยวมาดูหน่อยนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์ในเดือน คลิปเดือนธันวาคมพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง Energy มีเคมีค่ะ คุณกับใครตรงนี้มีเคมีต่อกันมากๆ แต่ต้องบอกว่า Energy นี้ มีพลังงานนี้ separation มีพวกมีพวกคนกุมภ์ตรงนี้เนี่ย ที่มีช่วงที่แบบห่างกับคนรักหรือเปล่า คือไม่คือไพ่เนี้ยมันไม่ต้องถึงขนาดว่าเลิกนะ ไม่ต้องตกใจไพ่นี้อะแต่ต้องบอกว่ามันมีคู่ที่แบบเป็น energy ของพวกเลิกหรือห่างกันได้ด้วยนั่นแหละไพ่ใบเนี้ยตรงๆเลย แต่ว่าอีกในหนึ่งมันมีพวกกลุ่มที่เป็นบางคู่ที่ว่าเป็นช่วงบางช่วงในชีวิตที่คุณกับคนรักอะห่างกัน หรืออาจจะอยู่คนละที่ หรือบางคนเป็นกลุ่มที่ว่าคนรักหายไป หรือคุณกับใครห่างกันเลิกกัน อะไรแบบนี้มีช่วง time apart นะคะ มี energy แบบนี้ได้อยู่ตรงนี้ แล้วต้องบอกว่ากลุ่มบางท่านตรงนี้รู้สึกได้ว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่คุณแบบเฮ้ยมันรู้สึกบางอย่างมากๆเลย มันรู้สึกถึงความเป็นเคมีที่มีต่อกันมากๆเลยอะไรแบบนี้ แต่มันเป็นช่วงเวลาของ time apart เกิดขึ้นสำหรับกลุ่มบางท่านตรงนี้ในคลิปนี้ทีนี้ในมาดูพลังงานไพ่รวมหน่อย ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กุมนะคะ คลิปประจำเดือนธันวาคม มาดูหน่อยว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์เป็นอย่างไรกันบ้าง อ้าว เฮ้ย เอ้า ดูดูดูความสามารถของเอเดน อ่ะ ดูซิจะทำยังไงได้ อ่ะ ดู ดูดูดูว่าจะทำยังไงได้ อืม ดูลูก <laughs> โอ้เอเดนเอ้ย ถอดซะแล้ว ถอดหมวกอันน่ารัก อันนี้ซะแล้ว ถอดหมวกอันน่ารัก อันนี้ซะแล้ว อ่ะ ถอดไปเลย <laughs> ความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์นะคะ ถอดถอดหมวกเองได้ด้วยเก่งปะล่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์นะ มาดูหน่อยสิ I know I know ความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์นะ มาดูหน่อยสิ ความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์นั่นไง มีคนไกลกันจริงๆด้วยแหละ มีคนรอคอยกัน มีคนหนึ่งรอคอย สองมีคน distance สามมีคนพวกที่หายกันไปอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ อืม ห่างกัน พลังงานนะ มี energy อย่างไร พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์นะคะ ดูหน่อย นั่นไงจริงๆด้วย อืม จริง จริงๆด้วยไพ่ขึ้นมา ไพ่ขึ้นมาหมดเลย แต่ในกองไพ่ดีมาก เจนเจน The Sun ค่ะ กรี๊ดเร็ว The Sun ตรงนี้นะ เป็นกลุ่มที่ดีลกับต่างชาติโดยตรงเลยค่ะ เพราะมันมีไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่งที่มากำกับเลยว่าเป็นต่างชาติขึ้นมา ไพ่นี้ต้องบอกว่า energy นี้ กลุ่มบางคนที่เป็นกลุ่มผู้หญิงอ่ะ ในช่วงชีวิตใกล้ๆหลังจากนี้บางคนน่ะ ถ้ามีเกณฑ์อยากจะมีบุตรอ่ะ มีได้นะคะ อืม อะไรล่ะลูก มัมมัมใช่ไหมมัมมัมอะมัมมัมสิ มัมมัมสิเออมัมมัมเดี๋ยวมามิไปทำนมให้ใหม่ อ่ะโอเคนะ มาดูกันพลังงานตรงนี้นะคะ มี energy นี้ ขอพูดควบกันเลยดีกว่า มันเป็นไพ่แรกกับไพ่ปิดอ่ะ อืม ขอพูดควบเลยแล้วกัน คือต้องบอกว่า energy นี้มีไพ่ควีนเหรียญกับเด็กถือเหรียญค่ะ ต้องบอกว่า energy ของกุมภ์ตรงนี้เกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร แล้วก็ดีลกับชาวธาตุไฟได้ด้วย ดีลกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูได้ แล้วก็ดีลกับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรได้ แต่จริงๆแล้วมันจะธาตุไหนราศีอะไรก็ได้แหละไข่ไม่ได้เกี่ยง อืม แต่พลังงานนี้ต้องบอกเลยนะว่า energy ตรงนี้น่ะ มีพวกหนึ่งรักต่างวัยตรงนี้ได้เด่นมากเลย แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ พวกรักพลังงานต่างชาติ แล้วก็เป็นพวกคนที่ดีลกับพวกรักแบบทางไกล รักของคนที่ว่าอยู่ต่างประเทศ คุณอาจจะอยู่ต่างประเทศ หรือคนที่คุณเกี่ยวข้องอยู่ต่างประเทศ โดยตรงเลย เพราะไพ่มี energy นี้ The World ไพ่ใหญ่นี้ขึ้นมาดีมากเลยอะจริงๆไพ่ในวันนี้ของของคลิปเนี้ยมีไพ่ใหญ่ที่ขึ้นมาสองใบหลักๆ และในกอง The Sun เป็นไพ่ใหญ่ที่ดีมากเลย เป็นไพ่ใหญ่ที่ดีมากเลยค่ะ The World คือพวกคู่รักต่างประเทศ หรือคนที่ดีลกับต่างประเทศเอ่อโทษดีลกับต่างชาติ และที่สำคัญไพ่มันมีพลังงานนี้ สองไม้เท้า The World ต้องบอกอย่างนี้นะว่ามี energy ของคลิปนี้มีพวกคู่รักทางไกล long distance แน่นอน กับสองคือพวกคู่รักที่ดีลกับพวกอย่างเช่นว่าอันหนึ่ง คู่รักกับใครบางคนวันนี้ที่คุณกับใครมีช่วงเวลาของความไกลกันสองเป็นคู่รักบางคู่ที่มีความห่างกันตรงนี้ ช่วงเวลาของ time apart กับคนรักกับคู่รัก ช่วงเวลาของความ separate ความความห่าง ความแยกย้าย ความอยู่ความต่างคนต่างอยู่ตรงนี้สำหรับบางคู่ตรงนี้เลยโดยตรง เพราะอะไรไพ่มี energy นี้ด้วยค่ะ ห้าดาบเนี่ย ห้าดาบมีใครเดินจากกันอยู่ตรงนี้นะคะ มีใครเดินจากกันอยู่ตรงนี้ มีช่วงเวลาของคนที่ separate กันอยู่ตรงนี้อย่างเห็นเด่นชัดมากๆเลย ทีนี้ energy นี้มีไพ่ตรงนี้ด้วยสี่ถ้วย เนี่ย คือมันเป็นคนผู้ที่ค่อนข้างจะมีความแบบว่า ถ้าเป็นในเรื่องของความรักต้องบอกเลยว่ามีคนลักษณะเซ็งๆเบื่อๆตรงนี้ด้วย อืม โดยเฉพาะพวก <laughs> energy ที่แบบว่า มีช่วงเวลาของความแบบ ไม่ได้เจอคนรักเลย ถ้าเป็นคนรักที่คบกันปกติ แต่มีความห่างกันนะ มันจะเป็นความเบื่อๆแล้วก็บางคนตรงนี้มีในเรื่องของความรู้สึกแบบ เออเบื่อเซ็งหรือรู้สึกถึงการที่ว่าค่อนข้างที่จะแบบ มีความเหนื่อย มีความแบบว่าเอ่อ ต้องการต้องการความรักกับคนที่คุณแบบรออยู่ในใจมากๆ อืม เพราะมันมีคนตรงนี้ที่รอพลังงานรักบางอย่างกับคนที่อยู่ในใจ อืม นะคะ ทีนี้ไพ่มี energy นี้ มีไพ่หนึ่งเหรียญ คือต้องบอกว่า energy มันมีพวกควีนเหรียญเด็กถือเหรียญแล้วก็เป็นไพ่แบบเหรียญก้อนใหญ่แบบนี้ด้วย คือต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วตรงเนี้ย คนบางท่านตรงเนี้ย คุณจะได้แบบรับอะไรบางอย่างที่ดีๆนะ หมายถึงว่าต้องผ่านช่วงเวลาอย่างตอนนี้ไปเลยนะ คือจริง ๆ แล้วไพ่บางอย่างตรงเนี้ย เรื่องราวบางอย่างในทางที่ส่งผลในทางที่ดีอ่ะ คุณจะต้องผ่านช่วงเวลาปีนี้ไปก่อนเลยค่ะ เออ เพราะไพ่ใหญ่มีอิทธิพลแบบนั้น บางใบตรงนี้ด้วย ไพ่ตรงนี้จริง ๆ แล้วน่ะ มันมีพลังงานศาสตร์ที่ว่า มันจะมีพลังงานคนที่พยายามอะไรบางอย่าง เพื่อสามารถที่จะเข้ามาในชีวิตคุณได้ หรืออีกนัยหนึ่งคือ เป็นพวกพลังงานคนที่เขาเรียกว่า จังหวะกงล้อชีวิต จังหวะโชคชะตา หรือว่า วงจรชีวิตของคุณอะทำให้คุณได้มีพลังงานลักษณะว่ามีรักที่สามารถที่จะรู้สึกได้ว่าโอเค เป็นเหมือน commitment ที่คุณรู้สึกว่าคุณจะคว้าไว้ได้ แต่ว่าไพ่ตรงนี้ยังหมายถึงอีกนัยหนึ่งคือคนบางคนตรงนี้ในช่วงปลายปีตรงนี้มีบางคนได้เงินก้อนด้วยนะ อืม มีบางคนมีเกณฑ์พวกเงินก้อน หรือว่าเป็นพลังงานลักษณะไพ่ก้อนแบบเนี้ย เป็นไพ่พวกเหรียญมันหมายถึงตัวตัวเลขหรือตัวเงินได้ด้วยแหละ อืม ดีดีดี แล้วไพ่มี The World ด้วย ต้องบอกว่ามีอะไรบางอย่างที่คุณจะสามารถ complete หรือจบได้ คือต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ พลังงานอะไรที่ไม่ดีอ่ะ ไพ่นี้จะต้องการจะมาสื่อว่าอะไรที่ไม่ดีอ่ะในชีวิตของคุณอ่ะ มันจะจบไปได้หรือเคลียร์ไปได้ แต่ถ้าอะไรที่มันรอของการเริ่มต้นอยู่ มันก็จะมี chapter บางอย่างในชีวิตอะที่มัน เริ่มหมุนเข้ามาให้กับคุณแล้วเปิดแชป chapter บทเรียนเขาเรียกว่าบทในชีวิตที่รออยู่ตรงนี้ใหม่หลังจากนี้ อย่างที่ใครบอกเลยรอให้ผ่านช่วงเวลาแบบเอ่อเดือนพฤศจิกาธันวาให้ผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปก่อนนะ อืม เพราะไพ่บางอย่างมันส่งผลในทางที่ดีอยู่ แต่ว่ามันจะมีระยะของมันอันนี้ไพ่มี energy นี้ด้วยหกไม้เท้า มีไพ่ชัยชนะอยู่นะเนี่ย มีไพ่ชัยชนะ แล้วก็มีไพ่ของการที่ว่าบางครั้งในเรื่องบางอย่างก็จะมีเรื่องให้คุณน่ะจะต้องพยายาม หรือต้องไฟท์กับบางอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว หรือเรื่องของงาน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่า ความรักด้วย ไพ่หกไพ่เจ็ดไม้เท้า มันมีชัยชนะที่จะสำเร็จจากการพยายามอยู่ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน อืม แต่อย่างที่บอกเลยไพ่พลังงานศาสตร์นี้ ชัยชนะตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ง่าย เพราะอะไร สังเกตดูตั้งแต่ไพ่หกไม้เท้าแล้ว หกไม้เท้าเป็นไพ่ที่ในระหว่างทางของชัยชนะ มันอาจจะไม่ได้ง่าย เพราะมันเป็นไพ่นักรบ นักรบไม่ได้แบบชนะได้ง่ายๆ ต้องสู้ ต้องไฟท์ถูกปะ แล้วไพ่ยังมีพลังงานเจ็ดไม้เท้าอีกอะ เจ็ดไม้เท้านี่คือต้องไฟท์เหมือนกันนะคะ เออ ทีนี้ ต้องพยายาม ทีนี้ไพ่มีพลังงานไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่งสวยมากด้วย คือเป็นไพ่นี้ The Empress คือต้องบอกว่าอย่างนี้นะไพ่คุณมีพลังงานสถานเอ่อ Energy Queen เหรียญด้วยค่ะ คือไข่ต้องบอกว่าพลังงานของคนบางท่านตรงนี้ที่เป็นกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้หญิงนะคะ ขอให้คุณใช้ชีวิตแบบของตัวเองให้ดูสวยๆและมีค่าที่สุดเลย ถ้าโดยเฉพาะคนที่อย่างเช่นว่าคุณเป็นช่วงเวลาของการที่เอ่อคุณทามาพาร์ทกับใคร หรือเป็นลักษณะมีคล้ายๆกับโสด หรือคนตรงนี้ที่เป็นกลุ่มที่รอความรักอยู่ รอคู่เลยก็ตามแต่ ขอให้คุณใช้ชีวิตแบบที่มีคุณค่าให้กับตัวเอง ทำตัวเองให้ดูเป็นผู้หญิงที่แบบว่า เอ้ย เมื่อวันหนึ่งมาถึงอ่ะ พวกเขาเหล่านั้นจะสามารถรู้สึกหรือดึงดูดได้ถึงว่า คนคนนี้น่าจะเป็นพ่อหรือเป็นเออน่าจะเป็นแม่ของลูกได้อะไรแบบนี้คือ ผู้หญิงนะคะ พยายามสร้างคุณค่าแบบนั้นให้ตัวเองค่ะ เพราะใครจะบอกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพศผู้ชายที่แบบต้องการผู้หญิง หรือจะเป็นเพศตรงข้ามอ่ะโทษ หรือจะเป็นเพศเดียวกันก็ตามแต่ที่คุณอยากจะอยู่ชีวิตด้วยกัน เพราะว่ามันจะมีเหมือนแค่กับว่า ถ้าคนรักที่เป็นเพศเดียวกันอ่ะ มันก็จะมีคนหนึ่งที่เหมือนคล้ายๆ กับเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นรุกเป็นรับอะไรแบบนี้ใช่ปะอันนี้ถ้าพูดแบบตรงๆแบบลักษณะของ sexual นะ ก็ต้องบอกว่า มันจะมีเหมือนคล้ายๆ กับเวลาที่คนเราดึงดูดคนคนรักอะค่ะ หรือดึงดูดคนรักที่จริงจังกับเราอะ เขาจะเขาจะสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างว่า อย่างเช่นถ้าเป็นผู้ชายใช่ปะเขาจะสัมผัสได้ว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เขาน่าลงทุน หรือเป็นผู้หญิงที่เขาอะอยากได้ หรือเป็นผู้หญิงที่ควรเป็นแม่ของลูกหรือเปล่า หรือเป็นผู้หญิงที่แบบมีคุณค่าหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยพลังงานนี้ energy ของกลุ่มตรงนี้โดยเฉพาะผู้หญิงคุณจะต้องทำแบบนี้มากๆเลยนะ และที่สำคัญจะบอกว่าผู้หญิงกลุ่มบางท่านตรงนี้มี energy แบบนี้แล้วด้วยเพราะไพ่มันถึงขึ้นมา มี energy แบบนี้ บางคนเป็นผู้หญิงเหมือนคล้ายๆกับสวยๆรวยๆมากๆอะไรแบบนี้นะคะ เออใช้ชีวิตแบบสวยๆรวยๆอะไรแบบนี้ ใช้ชีวิตแบบดีๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่า energy นี้อีกในหนึ่งคือใครจะบอกอย่างนี้นะว่า ไพ่แบบนี้ค่ะ และไพ่ในกองคุณมี The Sun ใครที่เป็นกลุ่มผู้หญิง หรือผู้หญิงที่แต่งงานแล้วอยากมีบุตรอะค่ะ ลองพยายามดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่บางคนจะได้เปิดทางเพื่อมีบุตรค่ะ มีโอกาสนะ พอมีโอกาสอยู่นะ อืม แต่ถ้าใครที่ไม่พร้อมอะ ถ้าใครไม่พร้อมต้องระวังนะคะ อืม ทีนี้อะ มาดูไพ่ตรงนี้หน่อย ปิดไพ่ข้อความให้นะ ขอดูข้อความหน่อยสิ ทำอะไรลูกเอเดน ทำอะไรอ่ะ ขอดูข้อความจาก soulmate หรือคนรักของชาวกุมหน่อยค่ะ ข้อความคนรักของ soulmate เอ่อข้อความคนรักหรือ soulmate ของชาวกุมนะคะ มีข้อความอะไรถึงบุคคลบ้าง ข้อความรัก จาก soulmate ของชาวกุม จากคนรักของชาวกุม จากคนที่คุณนึกถึงกันอยู่ตรงนี้นะคะ ข้อความพวกเขาเหล่านั้นมีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้าง I feel like I'm drowning and you are my anchor ต้องบอกว่า energy นี้คือเป็นคนที่รู้สึกว่ามีคนคนหนึ่งที่เป็นคนสำคัญ เป็นคนที่ช่วยชีวิตอีกคนหนึ่งไว้ เป็นคนที่รู้สึกว่าอ่า เป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นฮีโร่ จะมีคนรู้สึกที่เขาเรียกว่าจะมีคนที่รู้สึกได้เลยว่า คนรักของบางคนเป็นเหมือนคล้ายๆกับคนที่แบบว่า เออดีที่สุดในในในคนที่เคยมีมาหรือคบมาหรือว่าใช้ชีวิตมาเลยก็ตามแต่นะสำหรับสำหรับเรื่องราวความรักของแต่ละท่านมันจะมีพลังงานที่ต่างกันเพราะว่าบางคนหนึ่งคุณอาจจะเคยคือมันจะมีบางคนที่แบบโสดบางคนที่แบบเป็นอดีตหรือบางคนที่แบบว่าคุณแบบมีปัญหาลักษณะที่ว่าแบบอย่างเช่นคนไกลกันแล้วพยายามยังดีลกันอยู่อะไรแบบเนี้ยที่สำคัญคือไพ่มี energy นี้ค่ะ Don't give up on me มีคนตรงนี้ที่พยายามจะบอกสื่อกันว่าอย่ายอมแพ้นะไม่ว่าในสถานการณ์ตอนนี้มันจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะพวก long distance หรือรักไกลกันแล้วต้องใช้ความพยายามที่ห้ามยอมแพ้ห้ามปล่อยมือกันอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พวกคู่ที่เป็นลักษณะแบบว่า energy ที่แบบ time apart แล้วยังแล้วยังแอบรอกันอยู่อ่ะอืมพลังงานตรงนี้พลังงานตรงนี้ต้องการจะสื่อแบบว่าโดยตรงเลยคือเธออย่ายอมแพ้นะเธออย่าเธออย่ายอมแพ้เออเธออย่าปล่อยฉันไปเธออย่าเธอเธออย่าเธออย่ายอมแพ้เรื่องของฉันนะอะไรแบบนี้นะคะอืมจะเป็นพลังงานนี้โอเคเรียบร้อยพลังงาน energy ตรงนี้คลิปเดือนกุมอ่ะโทษคลิปราศีกุมเดือนธันวาคมเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูเราดูพลังงานราศีอื่นต่อแล้วก็รอมาดูพลังงานแรนดอมกับ Pick a Card ต่อนะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนนะคะก็ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ K H K H A I D O Z นะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายชิลูกบ๊ายบายอย่ากินมือบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว <laughs>